Drop it.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสัมผัสความสำเร็จ และกลุ่มของพวกเราจะนำพาทุกท่านไปพบกับความน่าสนใจในบทเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
บทที่ ห้า การพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพหรือ personality มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินว่า persona แปลว่า หน้ากากที่นักแสดงสวมใส่ในบทบาทต่างๆ บุคลิกภาพหมายถึง ผลรวมหรือการแสดงผสมผสาน การแสดงออกของบุคคล ทั้งลักษณะภายนอกและลักษณะภายใน ทั้งทางด้านอารมณ์ จิตใจ และพฤติกรรมต่างๆ ได้แก่ ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ ทักษะและความสามารถ ทัศนคติ ความรู้รอบตัวของแต่ละบุคคล ความสำคัญของบุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภาพมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตส่วนตัว หน้าที่การงาน และการใช้ชีวิตในสังคมเป็นอย่างมาก การที่บุคคลจะประสบผลสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ ต้องเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี องค์ประกอบของบุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภาพของแต่ละบุคคลย่อมเกิดจากองค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งพอแยกเป็นองค์ประกอบใหญ่จะได้แก่ หนึ่ง กรรมพันธุ์ สอง สิ่งแวดล้อม องค์ประกอบทั้งสองประการดังกล่าวข้างต้น ได้ก่อให้เกิดบุคลิกภาพเจ็ดชนิดดังนี้ หนึ่ง บุคลิกภาพทางกาย สอง บุคลิกภาพทางสมอง สาม บุคลิกภาพทางความสามารถ สี่ บุคลิกภาพทางอุปนิสัย ห้า บุคลิกภาพทางการสมาคม หก บุคลิกภาพทางด้านอารมณ์ เจ็ด บุคลิกภาพทางกำลังใจค่ะ ลักษณะของบุคลิกภาพที่ดีนะคะ บุคลิกภาพของมนุษย์จะแบ่งออกเป็นได้สองชนิดใหญ่ๆคือ หนึ่ง บุคลิกภาพภายนอก จะเป็นสิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจน หรือสัมผัสได้ด้วยประสาททั้งห้า คือ หู ตา จมูก ลิ้น และกายค่ะ สอง บุคลิกภาพภายในนะคะ จะเป็นสิ่งที่บุคคลได้สั่งสมมานานจากการอบรมเลี้ยงดู จากบิดามารดาและการศึกษาภายในโรงเรียนค่ะ บุคลิกภาพมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในสังคมมากนะคะ ทั้งในด้านส่วนตัวและอาชีพการงานต่างๆ จะพิจารณาได้จากประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง บุคลิกภาพเป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล สอง บุคลิกภาพบอกถึงความสามารถของสติปัญญา สาม บุคลิกภาพเป็นสื่อกลางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ สี่ บุคลิกภาพจะสัมพันธ์กับพฤติกรรมที่แสดงออก ห้า บุคลิกภาพหมายถึงความสามารถทางการทำงานและการบริหารงาน หก บุคลิกภาพของคนอาจจะเกี่ยวกับคติเฉพาะของกลุ่ม เจ็ด ความรู้เรื่องบุคลิกภาพอาจจะใช้ทำนายด้านโชคชะตาได้ค่ะ การตรวจสอบการวางท่าของตัวเองนะคะ โดยการตรวจสอบการวางท่าทางที่เป็นเบื้องต้น โดยการดูรูปทรงของตนเองที่หน้ากระจก และควรสวมกางเกงผ้ายืดดูตนเองจากด้านข้าง ยืนในท่าปกติแล้วตรวจจุดต่างๆ ดังต่อไปนี้ ศีรษะยื่นออกมาหรือไม่ ไหล่ห่อก้มงอไปข้างหน้าหรือไม่ ทรวงอกห่อหน้าอกโค้งงอเข้าไปหรือไม่ หน้าท้องยื่นหรือไม่ ก้นยื่นไปข้างหลังอย่างที่เรียกว่าก้นงอนหรือไม่ เข่าทั้งสองข้างตึงและอยู่ถูกที่ เข่ายื่นชี้ไปข้างในหรือข้างนอกหรือไม่ วิธีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ จะมีดังนี้ หนึ่ง บริหารร่างกายสม่ำเสมอ สอง ระมัดระวังการวางท่าให้ถูกต้อง สาม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สี่ สู้งาน ห้า มีความเป็นผู้นำ หก มีความรับผิดชอบ เจ็ด รู้จักกาลเทศะ แปด ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เก้า มีความกระตือรือร้น
บุคลิกภาพกับการทำงาน หนึ่ง เป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสืบค้น สอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สาม มีหัวใจเพื่องาน สี่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ห้า สู้งาน หก มีความเป็นผู้นำ เจ็ด มีความรับผิดชอบ แปด รู้จักกาลเทศะ เก้า ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม สิบ มีความกระตือรือร้น บทที่ หก เทคนิคและการทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานเป็นทีม หมายถึง การร่วมกันทำงานของสมาชิกที่มากกว่าหนึ่งคน โดยที่สมาชิกทุกคนนั้นจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน จะทำอะไรแล้วทุกคนต้องยอมรับร่วมกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน ลักษณะที่สำคัญของทีม สี่ ประการได้แก่ หนึ่ง การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของบุคคล สอง จุดมุ่งหมายและเป้าหมายร่วมกัน สาม การมีโครงสร้างของกลุ่ม สี่ สมาชิกมีบทบาทและความรู้สึกร่วมกัน ความสำคัญของการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมที่ดี คือทีมต้องทำงานร่วมกัน โดยทุกคนในทีมจะต้องทุ่มความคิด ทุ่มแรงกาย เพื่องาน เพื่อความสำเร็จของงาน โดยไม่ถือว่าเป็นผลงานของคนคนเดียว แต่ผลงานทั้งหมดเป็นของทีม องค์ประกอบของการทำงานร่วมกับผู้อื่น หนึ่ง ผู้นำหรือหัวหน้าทีม หนึ่ง เป็นคนมีวิสัยทัศน์ สอง เป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม สาม เป็นคนที่วางแผนได้ดี อุดรูรั่วได้เก่ง สี่ เป็นคนที่มีวินัยและรับผิดชอบ
สอง สมาชิกทีม หนึ่ง เป็นคนที่รับผิดชอบในการทำงาน สอง เคารพกฎและกติการ่วมกัน สาม ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ สี่ ยอมรับความแตกต่าง เปิดใจรับความคิดใหม่ๆบ้าง ห้า คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
สาม ระบบการทำงาน กติกา หรือแบบแผนของกลุ่ม หนึ่ง ระบบการทำงานต้องแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนไม่ทับซ้อน สอง การทำงานต้องปฏิบัติได้ง่ายไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน สาม กติกาต้องยุติธรรมกับทุกฝ่ายและเห็นพ้องต้องกัน สี่ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เหมาะสม หลักการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเรียนรู้และเข้าใจของหลักการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ และสำเร็จลุล่วงด้วยดี ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติง่ายๆตามหลักของ พี เอส วาย ซี เอช โอ
การสร้างทีม การทำงานร่วมกันของสมาชิกที่มากกว่าหนึ่งคนหรือสองคนขึ้นไป โดยที่สมาชิกทุกคนนั้นจะต้องมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เดียวกัน โดยต้องชัดเจน มีปฏิสัมพันธ์ มีการวางแผนการจัดลำดับความสำคัญในการทำงานของสมาชิก ทุกคนต้องประสานงานและยอมรับร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลการทำงานที่บรรลุเป้าประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ A Arrangement การแบ่งงานเพื่อให้งานสำเร็จตามที่มุ่งหวัง M Maturity มีความมั่นใจไว้วางใจในทีม และสามารถวัดผลได้ W Willingness มีความมุ่งมั่นใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน O Outstanding ร่วมกันสร้างผลงานมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล R Respect การยอมรับนับถือ การให้กำลังใจกัน K Knowledge Management การเรียนรู้ร่วมกัน ต้องมีองค์ความรู้ วิธีการทำงาน
เทคนิคและวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานเพื่อให้องค์กรบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมีหลักการทำงานซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการทำงาน นอกจากผู้ร่วมงานในองค์กรแล้ว ยังต้องเสริมสร้างส่วนประกอบสำหรับการทำงานอีกด้านหนึ่ง คือเทคนิคและวิธีการสำหรับการทำงานร่วมกันในองค์กร จึงหลีกหนีไม่พ้น ที่จะต้องอาศัยเทคนิคการทำงานร่วมกับผู้อื่นเข้าช่วย ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมตนเอง ด้วยการสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน สอง มีความสามารถในการปรับตัวในการปรึกษาหารือกัน สาม ต้องสามารถสร้างแรงจูงใจให้แก่ตนเองได้ สี่ ต้องปรองดองกับเพื่อนร่วมงาน